วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า จะเล่านิทานให้ฟัง <laughs> เริ่มต้นนะครับจากการที่เราต้องไปที่สยามเพื่อทำงานนะครับขากลับก็อยากกินกาแฟส้มคามุกินประจำชอบก็เลยเดินไปสั่งกาแฟส้มที่คามุสยามเซ็นเตอร์ที่สาขาบอกว่าส้มหมดครับส้มหมดโอเคมีสาขาอื่นไหมครับ Discovery ครับกับพารากอนใช่ไหม Discovery ใกล้หน่อย ไปถึงปุ๊บ สาขานี้ไม่มีกาแฟครับ เราใจหนึ่งก็ โอ้โหพารากอน หรือกูจะเลิกกินดีวะก็เดินเดินไปสักครึ่งทางหรือว่ากูจะไปกินที่ ก้าวไกลหรือ <laughs> แบบความคิดอะไรวะอยู่ในหัวอยู่ๆเขาแบบหรือกูจะไปกินกาแฟส้มที่พรรคก้าวไกลวะในขณะที่แบบกูอยู่สยามเซ็นเตอร์แล้วขี้เกียจเดินไปพารากอนคืออะไรวะตอนนี้นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนี้นะครับ ก้าวไกล อะไรเนี่ย <coughs> แล้วก็นะครับ ได้มาทำการกินกาแฟนะครับ เป็นคนบ้าคนหนึ่งนะครับ
Intuition, call it what you want, but I got a feeling. I've been pacing.
ครับ
เนี่ยค่ะ ไม่
<coughs> เบอร์ติดอยู่ <coughs> 50 บาทถูกมาก ถูกกว่าคาหมู รวมค่าทางด่วนแล้วก็ <laughs> ก็ใช้ได้นะ ดีนะ ใช้ได้นะก็ได้นะ โปร่งๆอ่ะ ไม่หวานด้วย ดี ในราคาที่ถูกกว่าขาหมูเท่านึงอ่ะ ขาหมูด่า บางที่อ่ะขาหมูไม่อร่อยนะจะบอกเมื่อมาตรฐานไม่เที่ยง แต่น้ำส้มก็คือน้ำส้มนะหมายถึงว่าน้ำส้มมันก็คือน้ำส้มสำเร็จอ่ะ บวกค่าทางด่วน25 2 ที 25 25 65 แต่วันนี้ฟรีวันนี้ทางด่วนฟรีถ้าปกติก็จะขึ้นทางด่วนมา เพื่อมาซื้อกาแฟแก้วหนึ่งคือช่วงนี้เขากำลังพีคๆกันอยู่ไงตึงๆตึงๆ
ดังที่พรรคเพื่อไทยได้แถลง ไปแล้วเมื่อตอนบ่ายนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทย จะ แยกจากพรรคก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเอง
แต่ที่นี่ดูไม่ค่อยตึงอะนะดู เงียบๆคือเราอยากมาเจอพี่ต่อม ชัยธวัฒน์ เราจะชวนเขาไปสัมภาษณ์แต่รู้ว่าจังหวะนี้คงไม่ใช่เมนูเขาจะแบบว่าชื่อด้อมด้อมด้อมส้มด้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้อมเดิมอะไรไปพูดถึงด้อมส้มนี่ ตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นคำที่แบบว่าเอาไว้โทษอะอะไรอะไรก็อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเหมือนสมัยก่อนมีมทักษิณอะอะไรอะไรก็กูอะไรเนี่ยอะไรอะไรก็ด้อมส้มโทษหมด คนแก่ไปถึงคนแก่ พอแล้ว มึนเลยล่ะ เมื่อเช้ากินกาแฟนี่ก็กาแฟ แต่อร่อยนะมันแบบมัน fresh อะ10 ให้ 9โอ้โห <coughs> จะบอกว่า อยู่ๆความคิดแวบหนึ่งมันก็ลอยเข้ามา <laughs> คือไหนๆก็จะ ก็มึงก็บ้ามา นี่แล้วอ่ะก็รู้สึกคำว่าอยู่ๆคำว่าช็อกมิ้นก็ลอยขึ้นมา <laughs> แล้วก็ถามตัวเองว่า จริงเหรอวะ ครับ <laughs> อายว่ะ <laughs> แอบมากินช็อกมิ้น <laughs> เขิน
Walk on the moon and we could chase down a shooting star, or maybe two. What you're waiting for.
โอ้โหนักข่าวเต็มเลย เหมือนชีวิตกูเป็นนักข่าว มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ถามเขาดีกว่า ถ้าจะไป ThinkLab ไปไงครับ ไม่ไหนนะ ThinkLab อ่ะ อ๋อนี่เหรอ อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอไกล โทษครับไป ThinkLab ไปไงครับ
Think Lab นี่ครับ Think Lab
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อันนี้มากาแฟใช่ไหมพี่
ใช่นู่นเหรอ
If you believe, come with me. Hop aboard my rocket ship, let's head for the eclipse.
มีฟรอสมินด้วย ไม่เราต้อง original
Making wishes, blow your kisses to the madness of this planet we're leaving.
ไม่วะ เราชอบการได้สั่ง พูดคำว่าช็อกมิ้นท์ที่เนี่ย แต่เขินอะ อร่อยไหมวะ ไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ ไม่ใช่แฟนโกโก้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเยอะมากนะเห็นปะเขาแบบ เขาตั้งมิ้นท์ไว้เยอะมาก ทุกอย่างเป็นมิ้นท์อะ มิ้นท์แบบ คนเยอะมากเลยอะมาอยู่ในช่วงที่เขากำลัง เครียดๆกันเลยอะ
พรรคเพื่อไทย ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่
ขณะที่มวลชนบางส่วนซึ่งตอนนั้นอยู่ในอารมณ์โกรธหลังจากทราบผลการแถลงแล้วเนี่ยก็มีการ ตะโกนอาจจะลักษณะเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ด่าทออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแสดงความไม่พอใจ
กำลังละอุเลย ก็อร่อยอ่ะถ้าคนชอบก็คงอร่อยอ่ะสมมติถ้าเป็นกาแฟมิ้นท์ ไม่น่าเข้า เรามองไปก็ทุกคนอยากกินช็อกมิ้นท์หมด มีมิ้นท์อย่างเดียวก็มีอ่ะ หมดซะแล้ว แก้วละ90ให้กาแฟส้มชนะ คนเขาเยอะมากไปวันนี้ทำดิ นักข่าวเต็มเลย
Liberation. Let's do the things we only do when we're dreaming.
ดีที่เราไม่เชื่อคนแรกนะที่เขาบอกว่าเดินไปอีก500 เมตรไอ้เหี้ย ครับสำหรับ Think Lab นะครับก็ รีวิวช็อกมิ้นท์ จะบอกว่าอะไรอ่ะเราไม่ใช่แฟนการกินช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะจะบอกว่า feel เหมือนกิน Starbucks ก็ได้Starbucks มันจะเป็น feel แบบ play safe เนี่ยหรอปะ มันไม่ได้โอ้โห แล้วมันก็ไม่ได้ เห็นการเตรียมมิ้นท์ที่น่ากลัวมาก เปลี่ยนสีพักเป็นสีมิ้นท์ดีกว่าไหม แต่ที่นี่แบบดูน่ากลัวดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยอะ กาดเกิดตำรวจอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มันอาจจะตึงๆกันด้วยตึงๆ
จะไปรวมตัวที่ หน้ารัฐสภา
ทุกอย่างเริ่มต้นจากข้าวหมูที่ส้มหมด <laughs> แล้วเราก็ ได้ขับรถไปที่พรรคก้าวไกลแล้วก็กินกาแฟส้ม หลังจากกินกาแฟส้มแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วช็อกมิ้นท์ล่ะมันเป็นยังไงแล้วมันก็เลยเถิดมาถึงจุดที่เรามากินช็อกมิ้นท์ได้เป็นคอนเทนต์หนึ่งแล้วกันนะครับที่หลังคาหมูอ่ะส้มอย่าหมด <laughs> จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนถ้าพรรคก้าวไกลไม่ไกลมากอ่ะกาแฟส้มอ่ะแล้วมันก็ถูกด้วยช็อกมิ้นท์ยังไม่ประทับใจเราเพราะมัน90 บาทกับสภาพแวดล้อมที่มันไม่ friendly หรอก <laughs> ตำรวจเดินไปเดินมา ทุกคนก็คงมากินช็อกมิ้นท์อ่ะดูจากสภาพนอกจากคุณป้าจะมีแบบคุณป้าคุณลุงเสื้อแดงเต็มเลย นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมในการที่เราไปชิม <laughs> กาแฟส้มและช็อกมิ้นท์นะครับใครอยากมากินก็ตามอัธยาศัยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
Walk on the moon and then we'll chase down a shooting star, or maybe two. What you